โอเค วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสอนวิธีการเล่นaoiนะครับผม เพราะว่ามีคนขอเข้ามาเยอะเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน rank ห้าคนนะครับ ในห้อง Supreme นะ
มังกรฟาดฟัน
ต้นเกมมาก็ฝน stack ตามผมเลยนะครับ ให้ stack สีเหลืองอยู่ในช่องที่สองนะ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ให้ตีปกติก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งหนึ่งที แล้วก็ตีหนึ่งที แล้วก็ใช้ skill หนึ่งอีกหนึ่งทีนะ โอ้อันนี้ผมรับไม่ทันนะ
ฮาจิ
บัสผมโดน first ไปแล้วนะครับ
นั่นเอาแต่บ่นอะไร
rank Supreme ปกติจะมีป่าไม่ก็ roam คอยมาเล่น lane off นะครับ ไป lane off สามคนนะ ถ้า lane off ไม่ระวังก็จะโดนแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ป่าเขาอยู่ด้วย
ป้อมเลนมังกรของเรา
ต้นเกมแล้วก็ฟาร์ม timing เราปกติเลยนะครับ ฟาร์ม blue จบเลสนะผมตอนนี้จะไปเล่น lane carry นะครับ อุ้ยเพื่อนยกโฟเลนได้ โอ้โหผมมาไม่ทันว่ะไม่เป็นไร เมื่อกี้เพื่อนยกโฟเลนได้นะ ส่วนเกมนี้ป่าเขาเป็นนาคอสนะครับ aoi ก็ค่อนข้างจะสู้นาคอสได้อยู่ มันก็แล้วแต่เชิงนะครับ มันไม่ถึงกับแพ้ทางนะ นาคอสกับ aoi มันสู้ๆกันได้นะครับ แล้วแต่เชิงของแต่ละคน ถ้า aoi เปิดก่อนมันก็สู้นาคอสได้นะ ถ้าโดนนาคอสเปิดก่อนก็โดนนาคอสกินเหมือนกันนะครับ aoi เป็นตัวที่ต้นเกมโหดนะครับ โหดพอๆกับเอรันดอร์คีร่าเลยนะ ผมว่าต้นเกมผมให้โหดกว่าคีร่าด้วยนะครับ aoi อ่ะ มันเป็นตัวที่เติมเลนไวแล้วก็ damage ต้นเกมสูงมากๆเลยนะ ถ้าวิวสี่เนี่ยผมก็แนะนำให้ไปหาเล่นเยอะๆนะครับ ไปเล่น dive ป้อมได้นะ ถ้ามี ulti แล้วก็พุ่งเข้าไป dive ป้อม carry ได้แล้วก็ ulti ออกมาได้ ตรงนี้ก็เราดูจังหวะครับเผื่อ carry เขาจะพุ่งหน้ามา เอ้ยอันนี้ดักได้ครับ มุดพุ่มโอ้โหไม่ได้อย่างนี้ต้องถอยอะ เบิร์ดชุดเดียวไม่ได้เราก็ต้องถอยนะครับ อีกซี่ยกไม่โดนไม่เป็นไร รอดูเชิงครับผมน่าจะรัดมังกรได้ เดี๋ยวโฟกัสมังกรนะพันนี้ผมจะมาละ
ไม่ว่ายังไง
รอจังหวะเขาตีใกล้จะเสร็จนะ
แม่ให้เจอ
โหยังไม่ตายเลย โฟกัสมังกรก่อนนะอุ้ยมังกรยกกด punish ครับโอเค ได้มังกรแล้วก็ออกเลยนะ
พร้อม
เพราะว่าผมใส่ทุกอย่างกับมังกรหมดแล้ว ไม่มี skill เล่นละ
ไหนใครอยากลองบ้าง
เมื่อกี้เป็นจังหวะที่มังกรยกพอดีนะครับ คนที่อยู่ในในหลุมมังกรเมื่อกี้คือโดนยกหมดเลยนะ ทั้งผมทั้งทีมนู้นนะครับสามคนสี่คนนะคือแบบโดนยกหมดเลย ผมก็กด punish รัวๆเลยนะครับเมื่อกี้โดนยกเสร็จก็กด punish ลงหัวเลย เราได้ object มังกรต้นเกมแล้วก็กลับมาฟาร์มบน timing เราเหมือนเดิมนะครับ buff เกิดแล้วก็กลับมาบน timing นะ วัดโดนสองผมน่าจะเติมได้
เอาล่ะ
โหมีลัมเบอร์มารับลัมเบอร์เขารับดีมากเบิร์ดมาก่อนเลย
เจ๋ง
โหอย่างนี้วัดต้องมาต้องรับผมละอย่างนี้ โอ้ยเก็บตายวัดเข้าไปเก็บ stack นะครับเมื่อกี้ ดีนะผมรอดอยู่ หุยเพื่อนเรามาอย่างนี้ได้หมดครับ ได้ได้ผมน่าจะได้หมดรอ skill สองมา โหไม่ถึงไงไม่เป็นไรครับได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ บล็อกเขาเกิดแล้วก็เวทได้เลยนะครับ ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเยอะละรอบนี้เฮ้ยรอดูครับ นาคอสเขาสไลด์ไปแล้วครับเหลือแค่ skill หนึ่งนะผมน่าจะ max ได้เขาไม่มี buff ฟ้าเขา skill หนึ่งไปละ โอเค พยายามดู skill เขาได้ดีนะครับเวลาเราเจอนาคอสอะว่าเขาใช้ skill อะไรบ้างเมื่อกี้เขาใช้ skill สอง skill หนึ่ง skill หนึ่งไปนะผมก็มั่นใจว่าจะฆ่าได้ อีกอย่างคือเมื่อกี้เขาไม่มี buff ฟ้าด้วยนะครับทำให้ skill เขารีกลับมาช้านะทำให้หนีผมยากนะครับเมื่อกี้ ข้างล่างโดนผมน่าจะ max เอลสูได้เขาซูมอยู่ ถ้าไม่ได้ก็ยังก็น่าซื้อ flicker เขา โอเค ulti ไปละโอ้โหตามไม่ได้เขา ulti ไปเหลี่ยมนู้นนะ โหนขู่ไว้ครับเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเคอยู่ไกลไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมกะจะแบบโหนเรียก flicker เขานะ ถ้าเข้าระยะผมน่าจะโดดเข้าหาได้นะครับเมื่อกี้แล้วก็เรียก flicker เขาได้แต่เมื่อกี้เขาอยู่ไกลระยะเกินไปก็เลยโดดไปไม่ถึงนะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่
ไม่มีอะไรแล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เงินเรานำนาคอสอยู่นะ buff ฟ้าเกิดแล้วก็ไปฟาร์ม buff ฟ้านะครับ บัตเตอร์ฟลายไปเติมล่างนะครับเดี๋ยวเราตี blue เสร็จเราต้องขึ้นไปรับ wave ข้างบนแทนบัตเตอร์ฟลายนะเพราะว่าฟอร์เรนเขาจะดัน wave มาแล้วนะครับ เราสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะอ้อยอ่ะฟอร์เรนเล่นถึกนะครับเรา burst ไม่ตายอยู่ละ โอเคได้ประมาณนี้นะเห็นปะคือแบบผม เอาฟอร์เรนไม่ลงเลยนะทั้งแบบ combo คือแบบเลือดลดไปข้อเดียวเองเขาออกรองเท้าเกาะแล้วก็บูทเป็นเกาะมา ก็เลยฆ่ายากนะครับ แต่นี้เลนบนเราเล่นยากนะผมก็เลยจะไปเล่นล่างแทน เวลาเล่นป่าถ้าเรารู้ว่าเราไปทำเลนไหนง่ายแล้วก็ไปทำเลนนั้นนะครับเลนไหนทำยากเราไม่ต้องไปนะมันจะเสียเวลานะครับ ส่วนว่าเลนนี้เราเจอฟอร์เรนเราฆ่ายากใช้เวลา damage เราไม่พอฆ่าแล้วก็แล้วก็ไม่ต้องไปแล้วก็ไปเติมเลนล่างแทน นาคอสหมดแล้วครับ ผม max ได้ โอเค ได้ป้อมกลางด้วยครับอย่างนี้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เขาตายสามอย่างนี้แล้วก็ไหลไปเอามังกรต่อได้ครับ ไม่ต้องสนใจลัมเบอร์นะ วิเน็ตผม ping เน็ตผม ping เอลสู่โผล่เอลขวาครับ อย่างนี้จะเอาได้โอ้ย ulti ไปแล้วอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ flicker ไหมโอเคเหมือนจะไม่มี flick นะครับ ไหลเอามังกรต่อเลยนะผมไม่แน่ใจว่านาคอสจะมาหรือเปล่านะครับถ้านาคอสมาคือผมตายได้เลยนะผมไม่มี ulti ด้วย โอเคเอาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ฟาร์ม creep ดูดเลือดครับ skill หนึ่งอ้อยมันสามารถดูดเลือดได้นะครับ ตอนสไลด์อะ mage เราไปเติมบนแล้วก็รับกลางให้ครับ นาคอสน่าจะฟาร์ม timing blue นะครับผมไม่แน่ใจ นาคอสโผล่ล่างผมรอได้นะครับเพื่อนน่าจะบีบให้ได้ น่าจะมาตรงนี้นะ skill ดักรอเลยครับ โอ้โหจุกไปนู่น skill หนึ่งหมดแล้ว skill สองหมดแล้ว โหไล่ไม่ทันนะผมนึกว่าเขาจะพุ่งไปตรงพุ่มเมื่อกี้นะผมก็เลยแบบโดดดักไว้ buff ฟ้าขึ้นก็มาเก็บ buff ฟ้านะ aoi มันสามารถตีหลังหินได้นะครับแบบนี้เลยนะตีทะลุหลังหินนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ skill ข้ามเข้ามาก็ได้นะ เพื่อนเล่นตรงกลางนะครับเราน่าจะไปเติมไม่ทันนะเพื่อนน่าจะ fight อยู่ โอเคแล้วก็ทำ wave บนไว้ครับ เพื่อนเล่นได้แล้วก็ทำ wave ไว้นะ โหบัตเตอร์ไฟไหลหมดเลยวะสองตัว หนีไปเติมเพื่อนนะครับ skill สองมาไบรอนน่าจะเล่นต่อ ฮึบ หนีตายครับผมเข้ามา skill แล้วนะ
ได้แค่นั้นเองเหรอ ฉันยังไม่
โอ้ไปหานาคอสไม่ทันนาคอสไม่มีบูนะครับบูเขาขึ้นพอดี เอลสูโผล่บนนะครับผมอาจจะโหนเลือก flicker เขาได้ โอเค flicker แล้วเห็นไหมครับเราไม่จำเป็นต้องโหนเพื่อจะฆ่าก็ได้นะครับเราโหนขู่แบบเหมือนผมเมื่อกี้ได้เลย กดดันให้เขาใช้ flicker นะครับแล้วก็จะคุ้มมากๆเพราะว่ารอบหน้าเขาก็ไม่มี flicker แล้ว
พร้อมแล้ว
ตัวนี้มีฟอร์เรนตัวหนึ่งแม็กได้ครับ ulti ไปละ
ใครอยาก
โอ้กด flicker ไปด้วยนะครับถือว่าคุ้มแล้วนะครับเราได้ flicker เอลสูแล้วก็ได้ flicker ของฟอร์เรนติโนมาสองตัว รอบหน้าก็น่าจะล้วงเอลสูง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาใช้ flicker ไปแล้ว เหลือแค่ ulti ข้างบน
ไม่ว่ายังไง
โอ้เรียบร้อย
หาแม่ให้เจอ
น่าจะเล่นรอเพื่อนได้นะครับเพื่อนผมน่าจะมาเติม
รวมตัว
เพราะว่าเพื่อนเราเป็นกบ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แม็กฟอร์เรนได้ครับ โอเค โหเยอะมาก โอเค เพื่อนเรามาช้าไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่าเพื่อนจะมาผมดึงรอให้นานอยู่นะช็อตนี้ อู้ลัมเบอร์อยู่นี่ต่อได้ครับ ใส่ชุดนี้เขาเจ็บนะโอเค เกือบครึ่งหลอดเหมือนกันถ้าเราเจอ roam แล้วก็สามารถ combo ใส่เขาได้นะครับแต่ไม่ต้องกดใช้ ulti นะ รอดูจังหวะครับ roam เขาเหมือนจะหมดแล้วครับ ulti roam ครับผมปึ๊บโอ้ยฟอร์เรน ulti ไปแล้วอย่างนี้เราจะ fight ก็ fight ได้นะเพราะว่าฟอร์เรนเขาไม่มี ulti นาคอสโผล่แล้วนะครับอย่างนี้เราเปิดมาก่อนได้เพราะว่าฟอร์เรนเขาไม่มี ulti แล้วนาคอสเพิ่งโผล่ไปเมื่อกี้ โอเคได้มาก่อนเดี๋ยวเราจะทำ wave ล่างไว้นะครับ wave ล่างแวนการ์ดดันอยู่
ใครอยากลองบ้าง
เล่น aoi พยายามแยกทำ wave บ่อยๆนะครับว่ามันเป็นตัวที่แยกทำ wave ไวเนาะแล้วก็เติมเพื่อนได้ไวเหมือนกันนะครับ
ออกมาแล้ว
ข้างล่างโผล่สองตัว ต่อเขาเจ็บก็พอแล้วนะครับ พุ่งไปขวนแล้วก็ ulti ออกมา
ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
รอครับรอดูจังหวะรอดูกบรอรวบให้ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ทำ wave ล่างรอนะครับเพราะว่า wave ล่างชนอยู่พยายามทำ wave ไว้สูงๆนะ ทั้งเลนบนแล้วก็เลนล่าง เลนข้างนี่สำคัญเลยนะครับ อุ้ยโดนนครโดนนครล่วงไปละ รอครับผมรอ skill สองรีนะ ในใส่โบวอลลอนให้ได้ โอเคอย่างนี้รอดยากครับผม ในกลางครับเขาตายสองอย่างนี้เราน่าจะจบได้นะ ลัมเบอร์สไลด์ไปแล้ว โอเคเขาตายสามครับผม คลิปกลางดัน
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
เดี๋ยวรอโฟกัสโฟเรนก่อนเลยนะครับอย่าเขาเคลียร์นะ โอเคได้โฟเรนช่วยเราไปสู่ได้ โอเคครับผมอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ จี จี โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่คนดูไม่มากก็น้อยนะครับส่วนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ